When you gonna stop breaking my heart?
มาถึงช่วงนี้ทีไรนะคะแอนมั่นใจค่ะว่าคุณผู้ชมจะต้องตั้งหน้าตั้งตานะคะคอยจดสูตรเด็ดที่แอนนำมาฝากกันนะคะก่อนที่จะไปเข้าครัวอย่างแน่นอนค่ะ
แสดงว่าคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรคุณแอน
โอ้โหพี่โอขอบอกนะคะว่าเหมาะกับช่วงนี้ in trend สุดๆเพราะว่าเมนูที่จะทำในวันนี้นะคะทำจากปลากระป๋องนั่นเองค่ะส่วนจะเป็นอะไรนั้นตามไปดูเลยค่ะ
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด
ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดหรืออาหารแห้งนั้น ก็ขอแนะนำให้คุณพ่อบ้านแม่บ้าน และคุณผู้ชมมาเดินจับจ่ายกันที่ตลาดยิ่งเจริญนี้เลยค่ะ เพราะที่นี่เป็นตลาดสดที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า 56 ปีแล้วค่ะ โดยในอดีตชาวบ้านมักเรียกติดปากกันว่าตลาดขี้เถ้าค่ะ ต่อมามีการบริหารงานจนประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน โดยมีการการันตีเรื่องคุณภาพสินค้า และราคาที่ได้มาตรฐาน รวมถึงการบริการที่เป็นกันเองค่ะทำให้ตลาดยิ่งเจริญค่อยๆเติบโตทีละเล็กละน้อย จนกลายเป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของกรุงเทพ และเป็นขวัญใจของพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนทั่วไปมาโดยตลอดค่ะ
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด สนับสนุนโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
ช่วงบรรเลงครัวในวันนี้นะคะ เมนูที่แอนจะมาทำนะคะ วันนี้เหมาะกับช่วงน้ำท่วมแบบนี้มากๆค่ะ เพราะเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือกะเพราปลากระป๋องนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเชฟน่านนะคะ ก็อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแดนครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะลงมือทำกันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ
ส่วนผสมและวัตถุดิบในเมนู ผัดกระเพราปลากระป๋องนั้นก็มี พริกขี้หนูสวนสับ กระเทียมสับ ปลากระป๋อง น้ำมันพืช เห็ดฟาง น้ำเปล่า น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ใบกระเพรา และพริกชี้ฟ้าแดงครับ
While you were talking about our life, you killed the beauty of
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ส่วนของวัตถุดิบและส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะเชฟน่าน
ครับผม เราลงมือทำกันเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปพอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมสับพริกขี้หนูสับผัดให้หอมเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นเริ่มสีสวยแล้วใช่ไหมครับเราก็จะใส่เห็ดของเราไปผัด
เริ่มแล้วเนาะ ค่ะ
จากนั้นก็ใส่เห็ดฟางและน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย
นี่
พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มปรุงรสละ
ค่ะ
ตักน้ำมะเขือเทศของปลากระป๋องใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำตาลลงไปแล้วชิมรสครับ
ขาดอะไรไปไหมครับ
ไม่อร่อยแล้ว
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกแต่เอาเนื้อปลาใส่ลงไปผัดนะครับ
เนื้อปลาใส่
ตักเนื้อปลาที่เป็นชิ้นใส่ลงผัดคลุกเคล้าในกระทะเลยครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอปลาเราร้อนละ
ค่ะ
เราก็จะใส่พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งก็คือใบกระเพรา
เพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบกระเพราแล้วเติมสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ
แล้วก็ผัดรอบสุดท้ายแล้วก็ปิดไฟได้เลยใช่
ปิดไฟ เฮ้ยหอมมาก
จัดใส่จานโรยหน้าด้วยใบกระเพราทอดกรอบ
ต่อไปเป็นหน้าที่ของคุณแอนละ
หน้าที่ของแนนค่ะถนัด
เรามีกะเพรากรอบ
กะเพรากรอบอ๋อแล้วเวลา
นะครับเราเอาใบกะเพราเนี่ยไปทอดในน้ำมันตัวนั้นเอง
ร้อนๆเนี่ยค่ะแป๊บนึงก็จะได้
ใช่ครับเดี๋ยวเขาก็กรอบของเขาเอง
เอาแล้วก็พักทิ้งอุ้ยยังกรอบมากอยู่เลย
แล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วก็ตกแต่งหน้านะครับ
นี่ นี่เรียบร้อย
แค่นี้ก็เพิ่มมูลค่าปลากระป๋องของเราได้เป็นอย่างดี
ใช่ ดูสิคะน่ากินมากเอ๊ะ
When you grab a hold of me, tell me that I'll never be set free.
กลมกล่อมมาก
รสจัดงากลมกล่อมนะครับ
นี่ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆกินคู่กันนี่
เยี่ยมเลยนะ
โอ้โหมันได้เลย
จริงๆต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะลองทำเมนูนี้ทานนะคะก็สามารถหาได้ในหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็ยังมีอาหารไทยที่อร่อยๆทำง่ายๆอีกหลายเมนูเลยนะคะจากสำนักพิมพ์แสงแดดค่ะ
ใช่
สำหรับแฟนๆ ในรายการ Home Sweet Home เรามีหนังสือคู่มือการทำอาหารจากสำนักพิมพ์แสงแดดมาแจกกันอีกแล้วครับ หลังจากจบรายการโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ แจกเพียง 5 เล่มสำหรับ 5 สายแรกเท่านั้นนะครับ
That I'll never be set.
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเชฟน่านมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับผม
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะแอนก็มีเมนูไก่คาราเกะมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะห้ามพลาดนะคะ
Two pints of booze.